สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kow Good Gaming episode 29 นะฮะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
คลิปนี้เราอยู่กันใน Roblox Game Natural Disaster Survival นะฮะ ก็มาเจอภัยพิบัติกันต่อเนาะ เกมนี้จัดทำโดย Stick Master Luke ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะฮะ ไป ตอนนี้ลานปล่อยจรวดโดนฝนตกฝนกรดนะฮะ เมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นจรวดงอลงทะเลไปอ่ะ ผมลองขึ้นจรวดบ้างดีไหม แล้วลุ้นเอาว่าโดนลมพัดจะรอดไหม ไม่เอาดีกว่า ผมจะดู map นี้ก่อน คงใกล้เสร็จแล้วละมั้ง เดี๋ยวก็ใกล้ตาผมแล้ว เอ้า ฐานปล่อยจรวดอีกแล้วครับ ไม่เป็นไร เผื่อว่าผมได้เล่น เอาผมตกมาตรงนี้พอดีเลย ผมก็ได้เล่นฐานปล่อยจรวดอยู่ดีนะฮะ ฐานปล่อยจรวดนี้ก็เป็นสิ่งที่มาทุกคลิปเหมือนกัน ไม่มีเมฆ ไม่มีเมฆผมไปอยู่ตรงไหนดี
ก็จะอยู่ข้างล่างเอาไว้
ผมว่าผมจะไปรอตรงสะพานขึ้นจรวด
น่าจะ
อ้าวสะพานมันตกลงไปแล้วครับ ผมว่าน่าจะยังไม่มีใครได้ขึ้นจรวดเลยนะ อ้าวแผ่นดินไหว เอาอีกแล้ว มีคนรอดแค่2คนนะฮะ คนอื่นโดนดีดไปพร้อมกับตึกแล้ว ตึกมันโดนดีดไปตั้งแต่ช็อตแรกเลยนะ ผมว่าจรวดก็ไม่รอดเหมือนกัน ไม่ได้ดูอะ map ต่อไป Sky Tower ตึกรับฟ้าผมขึ้นไปอยู่ชั้นสูงๆเลยดีกว่า ท้าทายตัวเอง เฮ้ยผมจะได้เข้า map ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย อ้าวผมอดเข้า map เลยโธ่ตอนนี้น้องผมได้เข้าไปเล่นใน map นะฮะ แต่เหมือนจะมีเชื้อโรค จุดม่วงๆ ต้องอยู่ห่างจากฝูงชน กูดอยู่ไหน
กูอยู่บนดิน
กูดอยู่ริม map เลยกระโดดอยู่
เห็นกระโดดไหม
กูดตก map นะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองทำอะไรอยู่ กูดกลับมาแล้ว
แมปอยู่ไหน
map อยู่ทางนี้กูดจบตาไปอีกรอบนะฮะ
กูเจอแล้วบอมบ์ดี้โลบอมบ์ดี้โล
มาดูกันว่า map ต่อไปจะเป็นอะไร ผมเล่น5รอบเหมือนเดิมแล้วกันนะ
บอมบ์ดี้
เพิ่งผ่านไปรอบเดียวนะฮะ รอบเมื่อกี้ไม่นับเพราะว่าผมไม่ได้เข้าไปเล่นเลย เข้า map ก็ยังไม่ได้เลย เดี๋ยวเล่นอีก4รอบ โอ้ map นี้ผมชอบเลย Modest Headquarter ผมก็จะท้าทายตัวเองเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นไปอยู่ชั้นสูง ฮ่าฮ่าสีเหลืองๆมานะคะ พายุทราย ผมอยู่ที่ห้องผู้จัดการมั้ง ผมอยากรู้ว่าถ้าผมอยู่บนตึกสูงตอนเกิดพายุทรายจะเป็นไง พอแจ้งเตือนภัยพิบัติมาผมถึงจะลงนะฮะ มาดูกันว่าจะลงทันไหม มาละ ขอดูสภาพตึกก่อน ตึกยังคงทนอยู่ แต่เหมือนกำลังค่อยๆไป ผมจะรีบลงแล้วนะ ไป เอาเฮ้ย ทางลงมันหายไปแล้วครับ โดนพัดไปก่อนเลย งั้นผมก็จะได้รับ fall damage อะดิ ผมลองไปอีกตึกดีไหม ก็ไม่ได้ เดี๋ยวนะ โอ้ยงงละ เอาผมได้รับ fall damage แล้วก็ลงมาช่างมัน เดี๋ยวนะ ผมงงอ่ะ งงไปหมดแล้ว งั้นผม โอ้ผมลงมาชั้นล่างสุดเฉยเลย
ไหน
วัดดวงกันต่อนะฮะผมจะอยู่ที่ห้องใต้ดิน ชั้นใต้ดิน
ตึกซ้ายเหรอ
พี่อยู่ตึกขวานะกุ๊ด รอดรอบที่3อันนี้รอบที่2นะฮะ เดี๋ยวต่อไปรอบที่3แหละ ผมรอดเพิ่งรอดแค่รอบเดียวเอง เพราะว่ารอบแรกนี่ก็แบบ โดนตึกสิ่งของถูกขว้างไปในอากาศนะฮะแผ่นดินไหวขั้นรุนแรง ผมไม่ respawn ดีกว่าผมให้เลือดอยู่เหลือครึ่งหนึ่งอย่างนี้แหละแล้วก็ไป map ต่อไป Fuel Station ปั๊มน้ำมันกูอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่บนหอคอย
อ๋อ <laughs> กูเขาไม่อยากเล่นนะคะกูเขาบอกว่าความเสี่ยงมันมากเกินไป ผม
คนเราไม่เล่นได้ด้วยเหรอ
มีเมฆมาผมจะเข้ามาหลบในแคชเชียร์ก่อน ฟ้าผ่า หลีกเลี่ยงที่สูงและที่เปิดนั่นแหละ บึ้ม ผมจะดูสภาพแวดล้อมด้านนอกด้วยดังนั้นผมต้องออกไปยืนหน้าประตู ริมๆนะฮะ ข้างในนี้ก็เริ่มพังแล้วนะฮะไปไงต่อ ยืนบนหลังคาไม่น่าจะปลอดภัยนะคนคนนั้น นั่น
ตกแมปเหรอ
โดนผ่าระเบิดไปแล้ว คุณคนที่ไปเดินบนหลังคานั่นน่ะตรงนี้ก็เริ่มจะไม่รอดแล้วนะฮะ
ฮัลโหลโกเลมเล
อยู่ข้างน็อกนี้จะรอดไหม
ก
รอดครับถึงแม้ผมจะออกไปท้าทายฟ้าฝนฟ้าอยู่ ต่อไปรอบที่4แล้วเหรอเร็วจัง
ไหน
โอเคครับโรงงานน้ำมัน Lakish Refinery คือมันไม่มีเมฆมันจะเป็นอะไรก็ได้เลย
พี่ก้าวอยู่ไหน
ผมว่าผมจะขึ้นไปข้างบนนี้ก่อน ผมเสียวว่ามันจะเป็นไวรัสมากเลย ผมว่ามันอาจจะเป็นไวรัสนะ โอ้ยเจ็บ โถเอ้ยเริ่มมาก็เลือดเหลือครึ่งเลยเอาแผ่นดินไหวครับพอดีผมลงมาพอดีเลย กูอยู่ไหน
กูกระโดดอยู่ไม่เห็นเหรอ
ตอนนี้ตึกกำลังถล่มนะฮะ บ้านก็กำลังสั่นไหว
ดีนะ
ไม่ ตกแมปเอาอีกแล้วเหรอโอ้ยเดี๋ยวก็รอบที่5แล้วอะ แถมยังมาตายในนี้อีกโดนดีดอีกนะ ปล่องควันยังอยู่อ่ะกู๊ดอยู่ไหนผมจะเชียร์กู๊ดนะฮะกู๊ดเขาบอกว่าเขาอยู่ใกล้ๆไอ้บ้านสีแดงผมว่าเขาน่าจะอยู่ตรงนั้นแหละ จุดฟ้าๆเล็กๆนะฮะควันปล่องควันไม่เหลือแล้วกู๊ดน้องผมบอกว่าคลิปเราพอแค่นี้ก่อนได้ไหมผมก็ได้ก็ได้นะฮะคลิปนี้ผมไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย น้องผมก็อยากเลือกเกมในการทำคลิปบ้าง